สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้กินอะไรดี วันนี้พาทัวร์จะทำอะไร ก็มีไก่นะ ไก่อบเพื่อจะกินเย็นนี้ แต่อันนี้กลัวว่าผักมันจะเสีย พาทัวร์จะทำปลาดุก อันนี้ใบยี่หร่าปลาดุกผัด พริกไทยอ่อน ผัดเนาะ ตอนแรกว่าจะทำ แกงป่า แกงป่า แต่ว่าผัดปลาดุกนี่แหละ พริกไทยอ่อนแล้วก็ เออ อะไรนะ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็มะเขือ แต่ถั่วหมดแล้ว ถั่วพาทัวตำหมดแล้วแล้วก็กระชาย อืมนะคะ วันนี้ก็กลัวกลัวว่า ไอ้ปลาดุกก็มีอยู่สามตัว น่าจะเอาช่วงหัวช่วงหางไว้ ไว้ต้มน้ำปลาร้าอืม เพราะว่าพาทัวเองก็จะ เอ จะได้ จะได้เคลียร์เคลียร์อาหารไทยๆที่ว่ามันน่าจะเสียกลัวมันจะเสียก่อนอย่างอื่นก็กินที่มันเป็นแช่แข็งไว้ก่อนนะคะ ก็อย่างอื่นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณที่รอปิ่นโตของพาทัวร์วันนี้มาดูว่าพาทัวร์ทำปิ่นโตเมนูอะไรบ้าง เมนูปลากับไก่นะคะ เดี๋ยวเชิญดูเลย เอ้ยเชิญชมได้เลยค่ะ นี่ใบยี่หร่าพาทัวร์ก็ล้างเสร็จแล้วแล้วนะคะ มันอาจจะช้ำๆนิดหน่อย มะเขือก็ดำๆนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าซื้อมาหลายวัน แล้วก็มีกระชาย พริกไทยพริกไทยสด แล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดอ่อน ขั้นตอนแรกปลาทัวก็จะเอาปลาดุกไปผัดก่อนนะ เอาปลาดุกไปทอดไม่ใช่ไป <laughs> เอาปลาดุกไปทอดก่อน ร้อนยัง กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเอาขึ้น ใส่พริกแกง แป๊บนึง ผัดพริกแกงก่อนนะ กับกระเทียม ให้หอมก่อน ใส่น้ำ มันแห้งเกิน ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ เพราะว่าพริกแกงเค็ม รสดี พอ ใส่น้ำอีกนะ ใส่ไขมัน ไขมันของ ของปลาดุกไว้ก่อน น้ำมันหอย นิดนึง อ่าใส่ปลาดุกเลยอ่ะ ปลาดุกที่เราทอดไว้ ใส่ไปเลยนะคะพริกไทย นะ นะ ข้าวโพด มะเขือ กระชาย พริกไทย มาแล้วก็ผัด ไฟอ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ อื้อหือ อื้อหืออร่อยมาก น่ากินมาก เป็นไงคะ น่ากินไหมคะอืม แล้วก็ ใส่ใบยี่หร่าไปเลย เอาทั้งก้านทั้งนี่แหละทุกคน เพราะว่า มันแพง <laughs> ผัดทั้งก้านนี่แหละ อืม ก็แค่ลวกให้มันไอ้นี่เฉยๆนะทุกคน เดี๋ยวพาทัวร์ก็จะกินเองใบยี่หร่า ถ้าทุกคนไม่กินก็อืม อือหือหอม อือหือ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วไปกินข้าวด้วยกันนะคะ อ่า พาทัวร์ก็ได้ทำกับข้าวสองอย่างแล้วนะคะ พร้อมจะส่งปิ่นโตให้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะใครจะทานข้าวตอนเช้ากลางวันเย็นก็ทานข้าวให้อร่อยนะคะอืม ปิ่นโตพาทัวร์ใส่ใจทุกปิ่นโตนะคะ ขอให้ทุกคน ทานข้าวให้อร่อยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพาทัวร์ว่าพาทัวร์จะทำกับข้าวอะไรแล้วก็ส่งปิ่นโตให้ทุกคนยังไงนะคะ เอ ก็ให้ทุกคนทานข้าวเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ